สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับพวกผมแชมเปี้ยนนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ทีเด็ดกันนะครับ เป็นทีเด็ดเต็มตีนนะครับ ซึ่งเราจะเจอเป็นประจำแบบนี้ทุกวันอยู่แล้วนะครับ โดยวันนี้เนี่ยวันจันทร์นะครับก็เป็นศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับ จัดโดยทีมงานกลุ่มพลังใหม่นะครับ ก็ถือว่ามีมวยเปลี่ยนมวยถอนอยู่พอสมควรเหมือนกันในช่วงนี้นะ หลังสงกรานต์มวยก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับ แต่ผมก็คัดมาเรียบร้อยทั้งหมด 3 รายด้วยกันนะครับ ไปเริ่มต้นกันที่คู่แรกนะครับ ที่จะให้กันก็คือคู่ที่ 2 ของรายการครับลูฟี่ตองพัทลุงครับเจอกับทนายเจ้าเหนือเพชร พุทธประชาชื่นนะครับ 117 ปอนด์เท่ากัน ลูฟี่เนี่ยมันลดไปปอนด์หนึ่ง ส่วนเหนือเพชรเนี่ยมาชั่งได้ตามพิกัดนะครับ โดยที่เลทเปิดตอนนี้อยู่ที่เหนือเพชรต่อ 2-1 เหนือเพชรใหญ่กว่าลอยกว่า และที่สำคัญคือลูฟี่ช่วงหลังแพ้รวดเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ต่อยอ้อมน้อยด้วย มันจะเก่งที่ต่อยอ้อมน้อยอย่างเดียวอะนะครับ แต่วันนี้เนี่ยมาต่อยที่ทอนะครับ ส่วนเหนือเพชรเนี่ยช่วงหลังก็ชนะมา2ไฟต์ติดแล้วนะครับกำลังอยู่ในความที่มั่นใจ จัดไปที่นั่นในเจ้าเหนือเพชรแล้วกันยังไงดูดีกว่านะครับเลทแพงในวันนี้นะครับ แล้วก็คู่รองรายการครับเพชรน้ำเอกนะครับ ศิษย์สามพี่น้องครับเจอกับ3ต่อสบุรชัยนะครับ ก็คู่นี้ 112 ปอนด์เท่ากัน เพชรน้ำเอกเนี่ยนะครับมาขาดไปปอนด์หนึ่งส่วนนั้นเจ้า3ต่อเช่นเดียวกันครับมาขาดปอนด์หนึ่งเช่นเดียวกันเลทเปิดอยู่ที่เพชรน้ำเอกนะครับต่อ 5-4 เพชรน้ำเอกใหญ่กว่าสูงกว่าลอยกว่านะครับจัดไปที่ในเจ้าเพชรน้ำเอกแล้วกันเพราะว่าฟอร์มหลังแย่พอกันนะครับน่าจะลุ้นกันแจ้งเกิดแหละสำหรับคู่นี้นะครับ แล้วก็คู่เอกของรายการครับ ซันเดย์บูมเด็กเซียนครับเจอกับตีใหญ่ที่เด็ก 99 ครับ 117 ปอนด์เท่ากันซันเดย์ลดจุด4ส่วนตีใหญ่ลดจุด8เลทเปิดอยู่ที่ใครต่อรองคู่นี้ปาดหัวตัวเท่านะครับ แต่ผมยังชอบลูกตื้อลูกบู้ ลูกตื้อลูกบูลูกบ้าของทางด้านเจ้าซันเดย์มากกว่า มีหลายก๊อกมากกว่า แล้วก็ช่วงหลังชนะมา3ไฟต์ติดแล้วนะครับ จัดไปที่นั่นเจ้าซันเดย์แล้วกันนะครับ ส่วนตีใหญ่ล่าสุดก็ชนะมาก็จริงอ่ะนะครับ หนักก็จริงแรงก็จริงแต่เชื่อว่าซันเดย์น่าจะเอาอยู่ วันนี้ที่จะให้เนี่ยนะครับ มีเหนือเพชร นะครับ มีทางด้านในเจ้าเพชรน้ำเอก แล้วก็เป็นทางด้านในเจ้าซันเดย์นั่นเองนะครับ นี่คือทีเด็ดเต็มตีนนะครับ จากผมแชมเปี้ยนนะครับ ที่เอามาฝากกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันนะครับ ยังไงฝากติดตามกันทุกวันเลยแล้วกัน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ